สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องปาฏิหาริย์นบีอายุบอะลัยฮิสสลามและนบีซุลกิฟลีอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานนบีอายุบอะลัยฮิสสลามเป็นชาวโรมันเป็นผู้ที่มีความอดทนยอดเยี่ยมท่านมีภรรยาชื่อ รอห์มะห์ท่านมีอายุ93ปีและเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากลูกหลานของนบีอิบราฮิม อัลกุรอานสุเราะห์อัลอันอามบทที่6อายะห์ที่84ความว่า และเราได้ให้แก่เขาซึ่งอิสฮากและยากุบ ทั้งหมดนั้นเราได้แนะนำแล้ว และนูห์เราก็ได้แนะนำแต่ก่อนโน้น และจากลูกหลานของเขานั้น ของนบีอิบราฮิมคือดาวูด และสุไลมาน และยากุบและยูซุฟและมูซาและฮารูน และในทำนองนั้นแหละเราจะตอบแทนแก่ผู้กระทำดีทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีโองการแก่นบีอายุบ สุเราะห์อันนิชะห์บทที่4อายะห์ที่163ความว่า แท้จริงเราได้มีโอกาสแก่เจ้าได้มีโองการแก่เจ้าเช่นเดียวกับที่เราได้มีโองการแก่นูฮ์ และบรรดานบีหลังจากเขาและเราได้มีโองการแก่นบีอิบราฮิมและนบีอิสมาอีลและอิสฮากและยะกูบ และ อัลอัสบาต คือเผ่าพันธุ์ของนบียะกูบรวม12เผ่าด้วยกันนบีอีซาและนบีอายุบและนบียูนุสและนบีฮารูนและสุไลมานเราได้ให้ซาบูตชื่อคัมภีร์แก่ดาวูดนบีอายุบผู้มีความอดทนยอดเยี่ยมต่อการทดสอบของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุเราะห์อัลอัมบียะห์บทที่21อายะห์ที่83ความว่า และจงรำลึกถึงเรื่องราวของอายุบบรรดานักตัฟซีรกล่าวว่าอายุบเป็นนบีจากประเทศโรมัน เขามีบุตรหลานและทรัพย์สมบัติมากมาย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ทรัพย์สมบัติของเขาสูญสิ้นไปเขาก็อดทนขันติ แล้วพระองค์ก็ทรงให้บุตรหลานของเขาตายไปเขาก็อดทนขันติ แล้วพระองค์ก็ทรงให้เขาได้รับการทดสอบอื่นๆและการเจ็บป่วยเขาก็อดทนขันติ ชนกลุ่มหนึ่งในหมู่พวกเขาผ่านมาได้ กล่าวว่า สิ่งที่ประสบกับเขาเช่นนี้ไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากเป็นบาปอันยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาจึงร้องเรียนขอพรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จึงทรงปลดเปลื้องความทุกข์ของเขาเมื่อเขาได้ร้องเรียนต่อพระเจ้าของเขาว่า แท้จริงข้าพระองค์นั้นความทุกข์ยากจะได้ประสบแก่ข้าพระองค์และพระองค์เท่านั้นที่เป็นผู้ทรงเมตตายิ่ง ในหมู่ผู้เมตตาทั้งหลาย นบีอายุบทำโทษตีภรรยาเพื่อรักษาคำสาบาน นักประวัติศาสตร์ทางศาสนาได้อธิบายว่าในระหว่างที่นบีอายุบเจ็บป่วยอยู่นั้นท่านมีความรู้สึกไม่พอใจกับภรรยาของท่าน และได้หลุดปากสาบานต่อ ว่า จะฟาดนาง เมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้ท่านหายจากการเจ็บป่วยท่านก็เกิดความกังวลใจในเรื่องที่จะต้องทำตามคำสาบาน ดังนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงทรงหาทางออกให้แก่ท่านด้วย การบอกให้ท่านใช้เศษไม้สักกำหนึ่งฟาดคนที่ท่านสาบานว่าจะฟาด ซึ่งโดยวิธีนี้คนที่ถูกฟาดก็จะไม่เจ็บ และท่านก็ได้ปฏิบัติตามที่ได้สาบาน ไว้ อัลกุรอานสุเราะห์ซอดบทที่38อายะห์ที่44ความว่า และจงเอาเศษไม้สักกำหนึ่งและฟาดด้วยมัน และอย่าถอนคำสาบานแท้จริงเราพบว่าเขาอายุเป็นผู้อดทนเบาผู้ประเสริฐแท้จริงเขาหันหน้าเข้าสู่เราเสมอ เราได้กล่าวแก่เขาว่าจงเอาเศษไม้มากำหนึ่งและฟาดภรรยาของเจ้าด้วยเศษไม้เพื่อเป็นการรักษาคำสาบานและอย่าได้ถอนคำสาบาน นักตัฟซีรอธิบายว่าอายุบได้สาบานไว้ว่าจะตีภรรยาของเขา100 ที เมื่อเขาฟื้นจากการ ป่วยของเขา ทั้งนี้เนื่องมาจากว่านางได้รับใช้เขาขณะที่เขาป่วย เมื่อการทดสอบอยู่ในขั้นรุนแรงและยาวนานไซตอนได้เข้ามารบกวนนางว่าเธอจะอดทนไปถึงไหนกัน แล้วนางก็เข้าไปหาท่านนบีอายุบด้วย ความอึดอัดใจแล้วกล่าวว่าเมื่อใดเคราะห์กรรมนี้จะสิ้นสุดเสียทีนบีอายุบโกรธ เมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้จากนาง จึงสาบานว่า หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาหายจากการเจ็บป่วยครั้งนี้เขาจะตีนาง100 ที พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงใช้ให้เขาเอาเศษไม้มากำหนึ่งมีเศษไม้100 อันแล้วฟาด ด้วยมันครั้งเดียว มีผลเท่ากับตี100 ครั้ง และเขาก็ยังคงรักษาคำสาบานของเขาและเป็นความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่เขา และภรรยาของเขาซึ่งได้ทำหน้าที่ดูแลเอาใจใส่เขาและอดทนต่อการทดสอบของเขานี่คือทางออกสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจงรักภักดีต่อพระองค์นบีอายุบวิงวอนขอความเมตตาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงช่วยเหลือท่าน นบีอายุบได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บชนิดหนึ่ง ซึ่งนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเป็นโรคผิวหนัง และท่านได้วิงวอนขอความเมตตาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงช่วยเหลือท่าน อัลกุรอานสุเราะห์ซอดอายะห์ที่ 41 ความว่า และจงรำลึกถึงบ่าวของเราอายุบ คืออายุบอิบนุ ไอซุอิบนุอิสฮักอิบนุอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม เมื่อเขาวิงวอนขอพรต่อพระเจ้าของเขาโดยกล่าวว่า ไซตอนมารร้ายได้ทำให้ฉันได้รับความเหนื่อยยากและทุกข์ทรมาน นักตัฟซีรอธิบายว่าการที่เขาอ้างว่า ไซตอนเป็นต้นเหตุเช่นนั้น ก็เพื่อเป็นการแสดงมารยาท อันดีกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงแม้ว่าการงานทั้งหมดทั้งดีและชั่วมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีอายุบได้ ถูกเคราะห์กรรมในทรัพย์สมบัติของเขาครอบครัวของเขาและร่างกายของเขาเป็นเวลาถึง18ปี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นความทุกข์ของนบีอายุบ สุเราะห์อัลอัมบิยะห์บทที่ 21 อายะห์ที่ 84 ความว่า ดังนั้น เราได้ตอบรับการร้องเรียนของเขาแล้ว เราได้ปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นความทุกข์ยากแก่เขา เราได้ให้ครอบครัวของเขาแก่เขา อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดกล่าวว่า ลูกของเขา14คนตายหมด เป็นบุตรชาย7คนและบุตรหญิง7คน เมื่อนบีอายุบฟื้นจากการเจ็บป่วยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงแล้ว ภรรยาของเขาได้คลอดบุตรเป็นบุตรชาย14คน อันเป็น บุตรหญิง7คน มีรายงานกล่าวว่า นบีอายุบได้รับเคราะห์กรรมเป็นเวลาถึง18ปีวันหนึ่งภรรยาของเขากล่าวกับเขาว่า ถ้าท่านจะขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนของเราให้หมดสิ้นไปได้ไหม เขากล่าวกับนางว่า เรามีชีวิตอยู่ในความสุขกี่ปีนางตอบว่า80ปีเขากล่าวว่า ฉันละอายต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะขอพรต่อพระองค์ เพราะฉันมีชีวิตอยู่ในความทุกข์ไม่เท่ากับการมีชีวิตอยู่ในความสุข และเช่นเดียวกับที่เขาได้เคยมีมาก่อน เช่นบุตรหลานและพวกพ้อง เป็นความเมตตาจากเราและเป็นข้อตักเตือนแก่บรรดาผู้ที่เคารพภักดีนบีอายุบเอาเท้ากระทืบแผ่นดินตาน้ำใสก็พุ่งออกมาให้อาบและดื่มทำให้โรคหาย อัลกุรอานสุเราะห์ซอดบทที่ 38 อายะห์ที่ 42 ความว่า จงกระทืบแผ่นดินด้วยเท้าขวาของเจ้า นี่คือน้ำเย็นสำหรับชำระล้างและสำหรับดื่มเราได้กล่าวแก่เขาว่าจงเอาเท้ากระทืบแผ่นดินเขาทำแล้วตาน้ำใสสะอาดก็พวยพุ่งออกมาและเราได้กล่าวอีกว่านี่คือน้ำสำหรับอาบและน้ำสำหรับดื่ม เขาได้อาบน้ำแล้วโรคภายนอกร่างกายก็ได้หายไปเมื่อเขาดื่มน้ำโรคภายในร่างกายก็หายไปเช่นเดียวกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ลูกหลานนบีอายุบที่เสียชีวิตไปแล้วและทรัพย์สินได้กลับคืนเหมือนเดิม อัลกุรอานซูเราะห์ซอดบทที่38อายะห์ที่43ความว่า และเราได้ประทานครอบครัวของเขาให้แก่เขาและเช่นเดียวกับพวกเขา เป็นความเมตตาจากเราและเป็นข้อเตือนสติแด่ ปวงผู้มีสติทั้งหลาย คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ผู้ที่ตายไปแล้วเช่นลูกหลานของเขามีชีวิตขึ้น และปัจจัยยังชีพของเขาก็ได้กลับคืนเหมือนเดิม อัลรอซีกล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เขามีสุขภาพดีขึ้นและเพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติจนกระทั่งเขามีลูกหลานมากมายทั้งนี้เป็นความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการอดทนของเขาและความบริสุทธิ์ใจของเขาเป็นข้อเตือนสติแก่ผู้มีสติปัญญาจะได้ใคร่ครวญ จุดมุ่งหมายของอัลกุรอานที่หยิบยกเรื่องราวของนบีอายุบขึ้นมาเล่าก็เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ ผู้คนได้รู้ว่าผู้ใดก็ตามที่มีความอดทนต่อความทุกข์ยาก และหันมาขอความช่วยเหลือต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอผู้นั้นก็เป็นบ่าวผู้ประเสริฐ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากแก่เขาได้ ต่อไปเป็นเรื่องนบีซุลกิฟลีอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานนบีซุลกิฟลีอะลัยฮิสสลามเป็นบุตรของนบีอายุบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแต่งตั้งให้เขาเป็นนบีภายหลังจากที่นบีอายุบ นักประวัติศาสตร์ศาสนากล่าวว่าท่านได้รับฉายาว่าซุลกิฟลีหมายถึงผู้แบกรับภาระ เพราะท่านเป็นผู้ทรงคุณธรรมความดีคนหนึ่ง ท่านเป็นผู้มีอำนาจรับผิดชอบเรื่องต่างๆให้กับกลุ่มชนของท่าน เป็นผู้พิพากษาคดีความของเขาอย่างเที่ยงธรรม เป็นนบีท่านหนึ่งที่ทำการละหมาดกิยามุลไลล์ คือละหมาดยามค่ำคืนทุกคืน และถือศีลอดทุกวันไม่มียกเว้น และในการที่ท่านไม่โกรธ ท่านทำได้สมบูรณ์ในทุกๆเรื่องที่ท่านรับผิดชอบก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตลง อัลกุรอานสุเราะห์อัลอัมบิยะห์บทที่ 21 อายะห์ที่ 85 ความว่า จงรำลึกถึงเรื่องราวของอิสมาอีลและอิสรีดและซุนกิฟลี แต่ละคนอยู่ในหมู่ผู้อดทนขันติ อายะห์ที่ 86 ความว่า และเราได้ให้พวกเขาเข้าอยู่ในความเมตตาของเราแท้จริงพวกเขาอยู่ในหมู่คนดีมีคุณธรรม สุเราะห์ซอสบทที่ 38 อายะห์ที่ 48 ความว่า และจงรำลึกถึงอิสมาอีลและ อัลยาซะห์และซุนกิฟลี และทุกคนอยู่ในหมู่ผู้ดีเลิศโอ้มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงรำลึกถึงพวกเขาเหล่านั้นพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ดีเลิศของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงยึดถือพวกเขาเป็นแบบอย่างในการอดทน และอดทนต่อการถูกทำร้ายใน หนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องราวของนบีซุนกิฟลีนักวิชาการมีทัศนะที่แตกต่างกันออกไป แต่ประเด็นที่เป็นที่บรรดานักวิชาการยอมรับกันทั้งหมดคือ นบีซุนกิฟลีเป็นศาสนทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชื่อของนบี ซุนกิฟลีถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน อัลลามะห์ อาลูซีกล่าวว่า พวกยะฮูดีอ้างว่าซุนกิฟลีคือ เอซีเคียลผู้ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนบีในระหว่างที่พวกบันีอิสราเอลถูกควบคุม และนักอธิบายอัลกุรอานส่วนใหญ่จะมีแนวโน้มไปในทางที่เชื่อว่าซุนกิฟลีคือ เอเซเคียน เพราะคำอธิบายลักษณะของท่านกล่าวว่า เขาเป็นผู้มีขันติธรรมมีคุณธรรมและอยู่ในความเมตตาของพระเจ้าซุนกิฟลีเป็นบุคคลหนึ่งที่ถูก เนบูคัดเนชาจับเป็นเชลยเมื่อตอนกรุงเยรูซาเล็มถูกยึดครองและพวกบันีอิสราเอลได้ถูกนำไปไว้ที่บริเวณแม่น้ำชีบาในอิรัก เอเซเคียลได้ถูกเลือกให้เป็นนบีเมื่ออายุยังไม่ถึง30ปี และท่านได้ออกเผยแพร่ คำสอนของพระเจ้าแก่พวกบันีอิสราเอลที่ถูกเนรเทศ และแม้แต่ชนชั้นปกครองเมืองเยรูซาเล็มเป็นเวลาถึง22ปี วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์